สวัสดีครับผมบุญ Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวพระเครื่องสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยครับทุกๆคนเลยครับ หลวงพ่อพัฒน์ครับ ปุญญกโม วัดห้วยด้วนตำบลธารทหารอำเภอหนองบัวจังหวัด นครสวรรค์ มารีวิวหลวงพ่อให้รับชมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับผม วันนี้จะมารีวิวพระเครื่อง ให้ ทุกท่านที่ได้รับชมนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับผม ปุญญกโมวัด ห้วยด้วนตำบลธารทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เป็นเนื้ออัลปาก้าครับสามสีหน้ากาก เงินนะครับผม มีแดงเขียวนะครับเหลืองเขียวฟ้า รุ่นรวยก้าวหน้าครับ เดี๋ยวจะให้ชมแต่ละเหรียญก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ชมนี่นะครับเดี๋ยวนี้เหรียญแสดงก่อน ให้ทุกท่านรับชม เป็นชุดกรรมการครับผม ยันสวยมากพิธีใหญ่นะครับ ให้ชมเหรียญหลวงพ่อนะครับผม รุ่นรวยก้าวหน้านะครับผม นี่ให้ชมนะครับผม ลงยาตรงนกยุงอยู่นะครับผมทุกเหรียญ ชุดกรรมการครับ ผมชอบสะสมครับพระเครื่องครับ ทุก พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเกจิผมสะสมเรียบครับ <laughs> ชอบสะสมพระครับผมนี่ครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชม ครับด้านหน้าหลวงพ่อนะครับผม ด้านหลังเดี๋ยวเราขออนุญาตแกะนะครับผม ไม่ได้แกะโอ้โหไม่ได้แกะ เดี๋ยวให้ดูบาร์โค้ดครับผม อันนี้บาร์โค้ดจะตอกตรงนี้นะครับ ตรงหูข้างหลังนะครับผมนี่เห็นไหมครับผม นี่บาร์โค้ดถ้าเกิดมีกล้องส่องจะเห็นแจ่มครับนี่เห็นไหมครับผม197ครับผมบาร์โค้ดจะตอกตรงนี้นะครับผม นี่ตอกตรงนี้ นี่เห็นไหมครับทุกท่านนะครับนี่ตรงนี้ผมครับ ตอกตรงนี้ ด้านหลังครับให้ทุกท่านรับชมด้านหลัง ด้านหลังครับ ด้านหน้าของหลวงพ่อ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ปุญญกโมวัดห้วยด้วนครับ ตอนนี้หลวงพ่อเป็นเจ้าคุณแล้วนะครับผม ผมเก็บสะสมไว้ครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชม นี่เป็นชุดกรรมการนะครับผม ชุดกรรมการ อีก เหรียญให้ดูนี่ครับผมอันนี้ ก็รุ่นรวย ก้าวหน้า ทั้ง3เหรียญนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับแต่เป็น ลงยา สีเขียวแล้วก็หน้ากากเงินนะครับผม เป็นเนื้ออัปปาก้าทั้งหมดนะครับผม ให้ดูหลวงพ่อครับ ให้ดูยันครับโอ้ยันสุดยอดเลยยันพระปาติโมกข์เนาะเป็น ยันสุดยอดยัน พระไตรปิฎกพูดง่ายครับนี่ ยันนี้ยันสุดยอดเลยยันพระไตรปิฎกดูครับผม ข้างบนหลวงพ่อครับ นกยูงก็นี่มาครับก็ลง ยาหมดนะครับผม เป็นชุดกรรมการ มีบาร์โค้ดตรงนี้ครับผมให้ทุกท่านได้รับชมครับ มีบาร์โค้ดจะตอกตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับผมตรงนี้ครับตอกที่หูเลยครับด้านหลัง297ครับผม ตอกตรงนี้ครับผมตอกไว้ หมายเลขกำกับ อีกเหรียญนะครับชุดกรรมการได้มา3เหรียญ ให้ดูอีกเหรียญนะครับเนี่ย รุ่นรวย ก้าวหน้าให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เห็นไหมครับผม ให้ดูสวยไหมครับ ลงยงก็ลงยานะครับผมหน้ากากเงิน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับผม ตำบลธารทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับผม ขอให้ทุกท่านได้รับชม นี่เพิ่งได้มาวันนี้ครับจองปีที่แล้วครับผม เพิ่งได้มา ด้านหลังครับผม เห็นไหมครับผม บาร์โค้ดตอกนี่ครับ อยู่ในตรงนิ้วผมครับนี่ ตอกข้างบนนะครับผม หมายเลขโค้ดกำกับ นี่ครับ หลวงพ่อพัด ต่อไปหายากนะครับหลวงพ่อท่านจะไม่ปลุกเสกแล้วครับผม ก็ ขอสวัสดี และขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม คลิปที่ผมรีวิว วันนี้ครับดึกหน่อยครับผมจะเข้า5 ทุ่มแล้วพอเลิกงานมาก็ดึก ก็เลย รีวิวพระให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับสวัสดีครับผม